ทำไมมังงะเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นถึงไม่ได้สร้างภาคต่อ ตรงนี้นะครับตัวทางค่ายก็ไม่ได้ออกมาบอกเองอย่างชัดเจนนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆเนี้ยไปดูกันนะครับว่าหลังจากที่เรานั้นได้รับฟังความคิดเห็นหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ส่วนนะครับจากเว็บบล็อกของคนที่มาออกความคิดเห็นก็ตามเนี่ยตรงนี้นะครับมีความเห็นกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้าง และในท้ายที่สุดของท้ายคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาดูกันอีกว่าตัวของครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นจะมีโอกาสกลับมาสร้างอนิเมะกันอีกไหมนั่นเองครับ เอาล่ะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้อยู่กับผมเพชรจาก Anidex อีกตามเคยนะ วันนี้เนี่ยเรายังคงอยู่ในเรื่องรีบอร์นกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้นั้นเราจะมาทำประเด็นที่ค่อนข้างเบาหัวสมองกันสักเล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของการที่บอกว่าเฮ้ยเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นเนี่ยจะมีการทำต่อหรือเปล่านะ ซึ่งเอาเข้าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นเนี่ยก็ออกมาตั้งแต่ปี สองพันหก สองพันเจ็ด กันแล้วนะครับจนปัจจุบันถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ไม่ได้มีข่าวแว่วออกมากันเลยนะครับว่าตัวของเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั้นจะได้กลับมามีการผลิตอีกไหมนะครับผมท่ามกลางในปีที่แล้วนั้น ได้มีอนิเมะกระแสหลักอย่างบีทนะครับได้มีข่าวออกมาว่าเฮ้ยจะมีการกลับมาสร้างภาคต่อนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ยังเงียบหายอยู่เนื่องจากสถานการณ์โควิดนั่นเองครับอย่างไรก็ตามเนี่ยพวกโมเดลต่างๆนะครับก็ยังคงต่างกันอีกด้วยทั้งนี้เองวันนี้เราจะมารวบรวมเหล่าเหตุผลนะครับว่าทำไมตัวของครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นภาคมังงะที่ต่อหลังจากภาคอนาคตนั้นถึงไม่ได้ทำต่อนั่นเองครับอย่างไรก็ตามนี่นั้นเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยนะฮะรวมไปถึงบางทีแล้วนะครับเราก็ catching ประเด็นจับประเด็นมาจากเหล่ากระทู้ต่างๆนะครับในเมืองนอกแล้วก็ไทยด้วยนั่นเองเอาล่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสามร้อยไลค์แล้วก็ไปดูกันเลยครับ ท่ามกลางกระแสนะครับของปีที่แล้วเนี่ยที่ได้มีการบูมขึ้นมาในปีนี้อีกสักเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวกระแสเกี่ยวกับบีชเทพมรณะนั่นเองนะครับที่เขาได้ทำการประกาศออกมาในช่วงปีที่แล้วนั่นเองนะครับถึงการที่ตัวของบีชนั้นจะกลับมาทำตัวอนิเมะต่อรวมไปถึงได้ปล่อยมังงะนะครับผมเป็นซีรีส์ของบีชที่จบในตอนนะครับเพียงประมาณเจ็ดสิบกว่าหน้านี้นะครับได้ปล่อยออกมารวมไปถึงมีการคล้ายๆกับมีการปูเรื่องราวไปถึงเฟสใหม่อีกด้วยนะครับมันก็ทำให้ใครหลายๆคนนั้นเริ่มมีความหวังกับตัวอนิเมะหรือตัวการ์ตูนเก่าๆแล้วนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนั้นเรื่องรีบอร์นก็เป็นอีกเรื่องนึงเลยครับที่ใครหลายๆคนนั้นก็คงจะมองข้ามกันไม่ได้เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันหรือน้องๆกว่านั่นเองนะครับก็น่าจะรู้จักการ์ตูนเรื่องนี้อย่างครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นมาไม่มากก็น้อยกันเลยแหละครับเมื่อมีการหยุดผลิตไปแล้วแต่เนื้อหาของมังงะนั้นก็ยังมีความเข้มข้นถึงแม้จะไม่ค่อยสมเหตุสมผลกันสักเท่าไหร่นะครับมันก็กลับทำให้ใครหลายๆคนนั้นค่อนข้างที่จะคาดหวังนะครับว่าพวกอนิเมะตัวเก่าๆแบบนี้น่าจะมีการได้หยิบยกขึ้นมาสร้างกันบ้างครับอย่างไรก็ตามเราจะมาย้อนรอยดูกันอีกสักเล็กน้อยว่าตัวของครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั่นเองนะครับเกิดอะไรกันขึ้นรวมไปถึงชาวเน็ตเนี่ยเขามีความคิดเห็นอะไรกันบ้างนะครับว่าตัวของรีบอร์นทำไมถึงไม่ทำต่อกันสักทีโดยส่วนตัวของผมแล้วนั้นค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าตัวของผมเนี่ยค่อนข้างอวยในภาคโลกอนาคตว่าเฮ้ยมันคือตอนจบที่รู้สึกว่าโอเคที่สุดแล้วนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการมีศึกของชิมอนแฟมิลี่หรือการมี ศึกตัวแทนปลายสายรุ้งนะครับภาคคำสาปนั่นเองเนี่ยมันก็กลับทำให้เนื้อเรื่องนั้นกลับถูกยืดออกไปแล้วก็ไปตัดจบในตอนท้ายอีกทีหนึ่งตรงนี้นั้นผมก็ยังขอยืนยันคำเดิมนะครับว่าตัวของอนิเมะนั้นถ้าเกิดตามความคิดของผมแล้วรีบอร์นน่าจะจบสวยที่สุดในภาคโลกอนาคตแล้วครับถึงแม้แบบนั้นเองแล้วนะครับส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดจะตีกับชิมอนก่อนแล้วไปโลกอนาคตเนี่ยก็ยังพอที่จะถูๆไถๆไปได้นะครับแล้วก็มาจบที่ภาคในส่วนของอันโกเบลิโนนั่นเองซึ่งถ้าเกิดเราลองสังเกตดูแล้วเนี่ยภาคของชิมอนแฟมิลี่นั้นก็มีเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยเข้าเขาหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่พวกชิมอนได้ทำการปรากฏตัวออกมานะครับหลังจากที่พวกซึนะนั้นได้ทำการไปยังโลกอนาคตมานั่นเองศัตรูในระดับโลกอนาคตนะครับที่เรียกได้ว่าอย่างเปียวคุรันที่น่าจะเป็น big boss ที่สุดรวมไปถึงมีสเกลที่เวอร์วังมหาศาลเนี่ยที่พ่ายแพ้กับตัวของซึนะไปแล้วรวมไปถึงแหวนที่ได้ทำการปลดโซ่ตรวนจนกลายเป็นเวอร์ชัน original นั้นก็กลับแพ้ให้กับชิมอนอย่างราบคาบกันเลยล่ะครับนี่นั้นมันก็กลับทำให้เหล่าแฟนๆนะครับจากเรื่องครุพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั้นค่อนข้างตังหงิดใจกันไปเลยทีเดียวนะโดยรวมๆแล้วนะครับหลังจากจบภาคอนาคตแล้วนั่นเองตัวของภาคชิมอนแฟมิลี่นั้นก็ได้รับความกระแสนิยมต่ำลงมาเช่นกันครับเนื่องจากการเรียงไทม์ไลน์ที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลนี้นั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับในภาคของอันโกเบเลโนนั่นเองนะครับก็กลับเรียกกระแสของคนดูกลับมาได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับมันจึงทำให้ตัวมังงะนั้นแอบจะเหมือนตัดจบลงไปสักแค่นั้นนะถ้าเกิดใครสังเกตในช่วงท้ายของมังงะนั่นเองนะครับตัวของเรื่องครุพิเศษจอมป่วนรีบอร์นก็ดันตัดจบโดยให้ตาเฒ่าทันบอลนะครับผมมาสร้างวัตถุอะไรบางอย่างเพื่อแก้ไขปัญหาเท่านั้นเองและทำไมพี่แกไม่สร้างตั้งแต่ต้นตรงนี้นะฮะมันก็เป็นคำถามที่ใครหลายๆคนนั้นกำลังเฝ้าถามกันอยู่นะครับว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเรื่องที่ถูกขมวดปมมามากมายก่ายกองเนี่ยนะครับกลับถูกแก้ด้วยเหมือนกับไม้จิ้มฟันเพียงอันเดียวนะครับผมอันนี้ผมอุปมาอุปไมยเอานะซึ่งจากเหตุผลที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับมันก็ทำให้พวกผู้สร้างนะครับรวมถึงสตูดิโอผู้สร้างเนี่ยก็กลับเริ่มเห็นกระแสแล้วล่ะครับในตัวของมังงะเพราะว่ามังงะในภาคชิมอนในกลางกลางภาคชิมอนตอนขึ้นเกาะแล้วนั่นเองนะครับจะเป็นช่วงที่ได้มีการ run อนิเมะเกี่ยวกับภาค Future X ไปนั่นเองมันจึงทำให้ภาคอนิเมะ Future X นี่เองนะครับเริ่มมีกระแสของมังงะลดลงไปส่วนตัวผู้สร้างเองเมื่อได้เล็งเห็นตรงนี้แล้วจึงได้ทำการตัดสินใจนะครับน่าจะมีการพูดคุยกันระดับหนึ่งแหละครับแล้วก็พร้อมบอกกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรานั้นน่าจะตัดจบถึงภาคโลกอนาคตตอนสู้กับเปียคุรันเพียงเท่านั้นเองครับอันนี้นะครับคือผมเนี่ยได้ไปอ่านนะครับทั้งกระทู้ของ Reddit เก่าๆนั่นเองนะครับรวมไปถึง community ที่เขาพูดกันถึงเรื่องรีบอร์นและในไทยเองนะครับก็ได้มีการพูดถึงในพันทิปกันอีกด้วยผมก็รวมๆแล้วก็ wrap up กันมาเป็นประมาณนี้นะครับเนื่องจากกระแสมันไม่ดีเท่านั้นเองหลายๆคนเนี่ยก็เคยได้ยินเหตุผลมานะครับว่าเฮ้ยตัวของรีบอร์นภาคอนิเมะที่จบไปแล้วเนี่ยก็กลับถูกขัดช่วงด้วยเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะครับผมมันจึงทำให้ตัวของบริษัทนั้นได้รับผลกระทบและทำให้สภาพคล่องรวมถึงพนักงานหรือแม้กระทั่งทรัพยากรของบริษัทนั้นเสียหายไปนั่นเองครับ ตรงนี้เองมันก็เป็นสิ่งที่เราได้รับฟังนะครับมาจากเพื่อนๆที่พูดพูดกัน แล้วก็เป็นช่วงที่ประจวบเหมาะได้นั่นเองครับอย่างไรก็ตามเราอยากให้เพื่อนๆนั้นมองดูแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดตัวของอนิเมะรวมถึงมังงะนะครับขายดีกันจริงๆแล้วเนี่ยยอดมันยังดีอยู่นะครับรวมไปถึงคนนั้นยังมีกำลังจ่ายให้กับสตูดิโอเนี่ยที่เขาอาจจะได้เล็งเห็นถึงผลกำไรตรงนี้แล้ว ทั้งในตัวฝั่งอนิเมะแล้วก็จากการขายผลงานได้มากขึ้นอีกเนี่ยมันก็อาจจะพอทำให้เหล่าผู้สร้างนะครับก็ต่างเห็นช่องทางในการทำเงิน และทำการผลิตอนิเมะออกมานะครับเพื่อเรียกกระแสเรียกการขายของนะครับคือเราจะต้องขอบอกแบบนี้ก่อนการสร้างการ์ตูนขึ้นมาหนึ่งเรื่องเนี่ยงบประมาณที่ใช้เนี่ยมันสูงมากกันเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงการสร้างรายตอนเนี่ยก็คงว่ากันหลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับแล้วแต่คุณภาพของตัวอนิเมะนั่นเองอย่างที่เราเห็นงานเผาในหลาย ๆ ที่นั่นเองนะครับบางทีแล้วเนี่ยก็เกิดการไม่ทันนะครับเนื่องจากว่าคนที่ทำงานเนี่ยมีอยู่ไม่พอ หรือตัวของอนิเมะนะครับจำเป็นจะต้องไปจ้างสตูดิโอด้านนอกนะครับเข้ามาช่วยเหลืองานในสตูดิโอของตัวเองนั่นเองเพื่อให้ทันงานนั่นเองครับซึ่งนี่เองนะครับเราก็อยากให้เพื่อนจำประเด็นตรงนี้ไว้อีกสักเล็กน้อยเพราะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงด้านหลังอีกหน่อยหนึ่งครับอย่างไรก็ตามแล้วเนี่ยตัวของอนิเมะนะครับผมไม่ใช่เพียงแค่ว่าขายแค่ Blu-ray ขายแค่ ดี วี ดี ขายแค่ ซี ดี เท่านั้นเองนะครับมันก็ยังมีพวกของเล่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ชุดนะครับหนังสือการ์ตูนรวมไปถึงพวกอาวุธต่างๆนะครับหรือสิ่งที่อยู่ในอนิเมะนั่นเองครับพวกเขานะครับจำเป็นจะต้องคาดการณ์ผลการขายต่ออีกหน่อยเลยครับว่าของเล่นพวกนี้นะครับจะทำกำไรให้เขามากมายเท่าไหร่กันเชียว และคุ้มต่อการลงทุนในการทำอนิเมะอีกไหมด้วยนะครับอย่างเช่นสมมติแหวน original ของรีบอร์นออกมาแล้วมีคนซื้อสักหนึ่งล้านชุดเนี่ยมันก็เป็นจำนวนเงินที่มหาศาลไม่น้อยกันเลยใช่ไหมล่ะครับดังนั้นแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่เป็นตัวแปรที่ส่งผลต่อในอนิเมะอีกด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับราวๆปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับหรือประมาณ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยก็ได้มีการออกข่าวมาอีกด้วยว่าสตูดิโอที่ทำรีบอร์นอย่าง Animation Studio Art นะครับได้ประกาศปิดตัวลงไปด้วยด้วยหนี้สินทั้งหมดนะครับเป็นจำนวน เก้าสิบ ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับจากการที่พวกเขานั้นใช้ทีม outsource หรือทีมด้านนอกเนี่ยเข้ามาผลิตนะครับงานในสตูมากจนเกินไปนะครับจนในเมื่อผลกำไรนั้นมันไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะครับแต่มีการจ้างงานจากด้านนอกมาสูงเนี่ยมันจึงไม่ค่อย balance กันนะครับตรงนี้เนี่ยมันจึงทำให้ตัวของบริษัทนั้นค่อนข้างที่จะขาดทุนแหละครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับเขาก็อาจจะต้องจำเป็นจะต้องทำอนิเมะเรื่องนั้นให้จบกันไปก่อนนะครับจึงจะต้องลากไปเรื่อยๆในที่สุดแล้วพวกเขาก็ไม่สามารถแบกรับหนี้สินทั้งหมดได้ไหวครับแล้วก็ทำการประกาศปิดตัวลงไปนั่นเองซึ่งเรียกได้ว่ามันก็ดับฝันสำหรับคนที่รอเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นกันเลยล่ะครับเพราะว่าสตูดิโอนี้นะครับได้รับผิดชอบทำรีบอร์นมาตั้งนานนมเป็นราวๆสองร้อยตอนแล้วเนี่ยได้ปิดตัวลงไปมันก็ทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่ามีต่อแน่เลยแถมตัวของอาจารย์อากิระอามาโนะเนี่ยก็ยังหนีไปเขียนมังงะเรื่องใหม่นั่นเองครับอย่างเรื่องของเอลไดนั่นเองนะครับที่เป็นเรื่องราวคนละแขนงกันเลยนะครับกับเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั่นเองมันจึงทำให้หลายๆคนนั้นเริ่มหมดหวังกับมังงะเรื่องนี้ไปทุกๆทีแล้วครับเพราะว่าตัวของอาจารย์นั้นโดยปกตินะครับถ้าเกิดมีการสร้างอนิเมะแล้วตัวของอาจารย์ก็จะต้องมีส่วนที่เข้ามาช่วยในการคุมงานนั่นเองครับดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเขาเอาเวลาไปใส่ในมังงะมากขึ้นการคุมงานใน part ของอนิเมะแล้วนั่นเองนะครับก็อาจจะไม่สามารถทำได้ ตรงนี้เองมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทำให้เรานั้นอาจจะไม่ได้เห็นตัวอนิเมะต่อไปนั่นเอง โดยสรุปแล้วนะครับเหตุผลใหญ่ๆเนี่ยมันยังคงอยู่ที่กระแสนะครับที่มันตกลงไปเรื่อยๆ เมื่อมาถึงภาคชิมอนนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆลองคิดตามเรานะครับว่าศึกที่โกคุโยแลนด์นะครับเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ไปต่อกันยังศึกชิงแหวนแล้วก็ค่อยไปเจอศึกของชิมอน family นะครับตีกันระหว่างชิมอนกันก่อน และหลังจากนั้นนะครับพวกซึนะก็กลับถูกพาตัวไปยังโลกอนาคตนี่สิครับอาจจะปูเนื้อเรื่องว่าเฮ้ยพวกชิมอนโดนเปียคุรันตบไปแล้วเหมือนกันก็เลยไม่มีบทในภาคนี้ก็ยังสามารถทำได้นะครับและสุดท้ายแล้วนะครับก็มาจบที่ภาคของอันโกเบเรโนซึ่งน่าจะเป็นสเกลที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องของครุพิเศษจอมป่วนรีบอร์นแล้วล่ะครับเพราะว่ามันมีการไปยุ่งของเรื่องทูนีเซฟเต้นั่นเองครับและยุ่งถึงเรื่องราวสุดท้ายนะครับของวิดิเช่นั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องราวของเชลแบ็กโรนั้นก็ยังไม่ได้ทำการเฉลยออกมาด้วย มันจึงทำให้เราค่อนข้างมั่นใจได้เลยครับว่าเนื้อเรื่องตรงนี้อาจจะถูกตัดจบลงไปนะเพราะจริงๆแล้วเชลแบ็กโรอาจจะเป็น big boss ของเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นไปได้ครับจนสุดท้ายแล้วนะครับตามที่เราสรุปมาทั้งหมดแล้วสตูดิโอที่รับผิดชอบทำเรื่องครุพิเศษจอมป่วนรีบอร์นในส่วนของอนิเมะนั่นเองก็ได้ปิดตัวลงไปนั่นเองครับมาทีนี้ประเด็นต่อไปที่เราอยากจะเข้ามาพูดคุยกันอีกสักเล็กน้อยนะครับนั่นก็คือเรื่องของแล้วรีบอร์นล่ะครับมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะทำต่อกันไปอีกนั่นเองนะ ตรงนี้เนี่ยเราไม่อยากจะให้หวังนะครับแล้วก็ไม่อยากจะให้รอเลย ถ้าเกิดมาเดี๋ยวมันมาเองนะครับเดี๋ยวจะมีข่าวมาเองนะ บอกเลยว่ามีโอกาสนะครับแต่อย่าเพิ่งหวังกันนะครับผมเพราะว่าตัวของอนิเมะนั้นเนี่ยยังมีความนิยมนะครับที่เราก็ต้องขอบอกกันไว้ก่อนแล้วครับว่าตอนที่อนิเมะออกมานั้นมีความนิยมอยู่ในระดับกลางๆเท่านั้นนะครับไม่ได้แบบ peak สูงเท่ากับบ้านเราที่ค่อนข้างจะ hype กับเรื่องนี้นั่นเอง โดยเฉพาะคนที่อยู่ในรุ่นราวอายุประมาณ สิบ ต้นๆถึงประมาณ สิบ กว่าๆเนี่ยก็มักจะชอบเรื่องราวของครุพิเศษจอมป่วนรีบอร์นเพราะว่ามันเข้าถึงง่ายเข้าใจง่ายนะครับผมแล้วก็ตัวละครที่ค่อนข้างเท่นั่นเอง ซึ่งหลังจากจบอนิเมะไปแล้วนะครับรวมถึงจบมังงะไปแล้วเนี่ยการแสดงปัจจุบันที่ได้มีการแสดงอยู่นั่นก็คือ รีบอร์น Stage วัน นั่นเองนะครับซึ่งเป็นการแสดงละครเวทีนะครับผมหรือที่เราเรียกกันว่าบุไตนั่นเองบุไตนั่นเองนะครับเป็นลักษณะแสดงละครเวทีบทบาทสมมุตินั่นเองครับปัจจุบันได้มีการเอาอนิเมะไปแสดงบุไตเนี่ยหลายเรื่องกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นไฮคิวเองนะครับวันพีซหรือแม้กระทั่งตัวของรีบอร์นนะครับก็ยังมีการแสดงอยู่เนืองๆอย่างตอนนี้นะครับที่ผมได้ลองไป follow แล้วก็ดู Twitter ก็ยังมีอัปเดตนะครับอยู่ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับก็ยังมีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่อง รีบอร์น Stage วัน อยู่ด้วยครับน่าจะเป็นภาคโลกอนาคตแล้วเดี๋ยวเราจะ insert ภาพให้ดูนะครับเป็นฉบับคนแสดงนั่นเองครับดังนั้นเมื่อถามว่ามีกระแสไหมนะครับหลังจากตัวของอนิเมะและมังงะจบลงไปเราก็ต้องขอบอกว่ามีครับแต่อยู่เป็นเฉพาะกลุ่มไปซะแล้วนะไม่ได้แบบ mass เหมือนวันพีซไม่ได้ mass เหมือนนารูโตะอะไรพวกนี้แล้ว ซึ่งจุดแตกต่างของเรื่องครุพิเศษจอมป่วนรีบอร์นเนี่ยระหว่างมังงะกับตัวอนิเมะเมื่อเทียบกันกับบีดแล้วนั่นเองนะครับที่ประกาศทำอนิเมะภาคต่อเนี่ยเนื่องจากว่าตัวบีดนะครับได้มีการประกาศเหมือนชิมลางนะครับในการเอามังงะนะครับที่เป็นเนื้อหาที่จับเรื่องลึกลงไปถึงเรื่องนรกเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับมันจึงทำให้เหมือนกับบีดเนี่ยค่อนข้างจะชิมกระแสก่อนว่าเฮ้ยถ้ามีกระแสดีเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำมังงะกันต่อไป เอาเนื้อเรื่องของมังงะมาสืบต่อนะครับรวมไปถึงได้มีการตัดสินใจทำแอนิเมชันแล้วแต่อย่างที่ผมบอกเลยครับช้าเพราะโควิดอะนะถ้าเราจะหวังให้เกิดการสร้างกันขึ้นมานะครับเกี่ยวกับเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นเนี่ยก็คงจะรอคนทุนหนานะครับจับไปทำถ้าเขาเห็นว่าตลาดนะครับมันสามารถทำเงินได้มากกว่าไม่ว่าจะเป็นตัวของเล่น figure รวมไปถึงตัวอนิเมะตัว Blu-ray หรือสตรีมมิ่งต่างๆนะครับเมื่อมันทำเงินได้แล้วก็จะมีคนกระโดดเข้ามาเล่นนั่นเองตรงนี้นั้นมันอาจจะเป็นความหวังของเรานั่นเองไม่ว่าจะเป็นพวก Crunchyroll Netflix นะครับที่จะสามารถหยิบยกอนิเมะเรื่องนี้นะครับกลับมาทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเมื่อเขานะครับสามารถไปคุยกับต้นสังกัดได้รวมถึงอาจจะให้อาจารย์เนี่ยมานั่งบังเหียนในการควบคุมการดูแลก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันครับดังนั้นแล้วเนี่ยยังมีหวังแต่ไม่อยากให้รอนั่นเองอย่างที่ผมบอกไปนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เห็นตัวอย่างรีบอร์นที่ได้ออก trailer มาเพื่อโปรโมทนะครับอนิเมะใหม่ของอาจารย์แกอย่างเอลไดฟ์เมื่อประมาณราวๆสามปีก่อนแต่ตัวอนิเมะเนี่ยก็กลับเงียบหายกันไปเลยนะครับออกเพียงแค่ End Ride จนตอนนี้ End Ride จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะยังไงเนี่ยถ้าเกิดมีข่าวข่าวเกี่ยวกับเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นเราก็จะพร้อมแจ้งให้เพื่อนๆทราบกันแล้วล่ะครับใครที่ตามอ่านมังงะจากภาคโลกอนาคตนั่นเองนะครับไปตามอ่านกันได้ราวๆเล่มที่ ยี่สิบเก้า ถึงเล่มที่ สามสิบ นะครับสามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะติดลิงก์ซื้อออนไลน์ไว้ให้ด้วยอีกนะครับแต่ว่าเป็นอ่านแบบดิจิตอลนะเพราะว่าอ่านแบบเล่มเนี่ยตอนนี้หายากกันแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อเช้านะครับเราเข้าไปเช็คดูเนี่ยตัวของมังงะที่เล่มละสิบเก้าบาทของสยามอินเตอร์คอมิกนั้นหมดเกลี้ยงกันไปเลยทีเดียวนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้าไปสนับสนุนตัวของถูกลิขสิทธิ์แล้วก็จากที่เราได้ทำการติดลิงก์ดูนะครับมีคนสนใจที่อยากจะเข้าไปซื้อสินค้ามีลิขสิทธิ์ถึงประมาณ สองพัน คนกันเลยทีเดียวต้องขอบคุณเพื่อนๆเหล่าแฟนรีบอร์นกันด้วยนะครับที่อยากจะเข้าไปอุดหนุนตัวมังงะที่ถูกลิขสิทธิ์นั่นเองครับซึ่งใครที่ซื้อไม่ทันนะครับแนะนำอ่านออนไลน์เลยนะครับเล่มละห้าสิบเก้าบาทอ่านประมาณสิบสองเล่มก็จะจบแล้วนะครับนอกนั้นจะเป็นเนื้อหาของอนิเมะก็สามารถไปดูได้ที่ ไลน์ ที วี ได้เลยนะครับหรือตัวของบิลิบิลิก็ได้เช่นกันนั่นเองเลยครับเอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับอาจจะเว่นเวอร์กันสักหน่อยนะครับเพราะว่าเรานั้นพูดด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมยังไงก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้ถ้าเกิดมีข่าวอะไรและอัปเดตอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับกับเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นคลิปหน้าเรายังคงอยู่กับรีบอร์นวันโอวันกันอีกตามเคยนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องราวของผู้พิทักษ์ของมองโกเล่รุ่นที่หนึ่งกันแล้วยังไงอย่าลืมเข้ามาติดตามรับฟังรับชมกันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพราะว่าคลิปใหม่ของรีบอร์นเวลามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นกันนั่นเองครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย